เอ๊ะครูเดียวกำลังเล่นอะไรอยู่เหรอคะ
อ๋อ ครูเดี่ยวกำลังเล่นหมากเก็บอยู่ครับ อยากลองเล่นด้วยกันไหมครับ
อยากค่ะ เอ๊ะแต่มาเล่นยังไงเหรอคะ
ไม่ยากเลยครับ เดี๋ยวครูเดี่ยวสอนให้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการเล่นนะครับ มีแค่หนึ่งอย่าง ก็คือหมากนั่นเอง เด็กๆมาช่วยครูเดี่ยวนับได้ไหมครับ ว่าเราต้องใช้หมากในการเล่นทั้งหมดกี่ตัว มาเริ่มนับไปพร้อมๆกันเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช้ทั้งหมดห้าตัวนะครับเด็กๆ อุปกรณ์ที่เราจะมาใช้เล่นเป็นตัวหมากนะครับ สมัยก่อนจะนิยมใช้ก้อนหินนะครับ ขนาดประมาณนิ้วหัวแม่มือนะครับ แต่ครูเดี่ยวจะใช้เป็นโซ่พลาสติกแบบนี้นะครับ เอามาร้อยต่อๆกันเป็นก้อนวงกลมแบบนี้นะครับ เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆนะครับ วิธีการเล่นนะครับเด็กๆ อันดับแรกให้หยิบหมากทั้งหมดมาไว้ที่ฝ่ามือของเด็กๆนะครับ จากนั้นทอยออกไป ให้หมากกระจายแบบนี้นะครับ แล้วหยิบหมากหนึ่งตัว จากนั้นโยนขึ้นไปบนอากาศ แล้วจังหวะที่หมากลอยอยู่บนอากาศนั้น หยิบหมากหนึ่งตัวที่อยู่ตรงพื้นนะครับ มาไว้ในมือตัวเองนะครับ แบบนี้นะครับเด็กๆ เก็บไปเรื่อยๆ จนครบทุกตัวนะครับเด็กๆ แต่ถ้าหมากหล่นรับไม่ทัน ต้องเริ่มเล่นใหม่เลยนะครับเด็กๆ เดี๋ยวครูเดี่ยวลองเล่นให้ดูนะครับและถ้าเด็กๆเริ่มเก่งขึ้นแล้วนะครับ เด็กๆสามารถเพิ่มการเก็บตัวหมากไปเลยสองตัว แบบนี้นะครับเด็กๆต่อไปนะครับ ถ้าเด็กๆสามารถเก็บครั้งละสองตัวผ่านแล้วนะครับ เราจะเพิ่มความยากเป็นเก็บครั้งละสามตัว แบบนี้นะครับเด็กๆแล้วเราจะเหลือเศษหนึ่งตัวก็ต้องเก็บด้วยนะครับ และด่านสุดท้ายนะครับเด็กๆ เราจะต้องเก็บทีเดียวเลยทั้งหมดสี่ตัว แบบนี้นะครับเด็กๆ แบบนี้ครับ เด็กๆเข้าใจวิธีการเล่นแล้วใช่ไหมครับ เวลาที่เด็กๆเล่นนะครับ ให้เริ่มเก็บจากหมากหนึ่งตัว สองตัว สามตัว และสี่ตัวนะครับเด็กๆ เรียงเป็นลำดับไปเลยนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับลูก หลังจากที่เด็กๆเล่นเสร็จแล้วนะครับลูก อย่าลืมล้างมือให้สะอาด และอย่าลืมใส่แมส และเว้นระยะห่างด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเด็กๆ บ๊ายบาย